กาแฟเราก็จะมีคั่วสามระดับ ก็คือหนึ่ง คั่วอ่อนนะครับ คั่วกลางแล้วก็คั่วเข้มนะครับ คือคั่วเข้มเนี่ยมันก็ก็จะ ความเข้มของกาแฟมันก็จะออกมาประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถัวเฉลี่ยนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือหนึ่งทั้งรสชาติแล้วก็ความเข้มข้นของมัน ด้วยการคั่วที่มันเป็นคั่วเข้มนะครับ ส่วนคั่วกลางเนี่ยมันก็จะ drop ลงมาอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือรสชาติมันก็จะอ่อนลงมานิดนึงนะครับอาจจะไม่เข้มข้นมาก ก็แนะนำแนะนำคั่วกลางและก็คั่วอ่อนเนี่ยให้เป็นกาแฟร้อนนะครับ ส่วนคั่วอ่อนเลยก็จะเหมาะสำหรับทำพวกกาแฟคาปูชิโน่พวกอะไรนี่ครับซึ่งกาแฟไม่เข้มข้นนะครับ หรือก็เป็นเป็นลักษณะเหมือนคนหัดดื่มใหม่ๆเลยนะครับก็จะเป็นคั่วอ่อนแนะนำให้เป็นคั่วอ่อนนะครับ ส่วนส่วนกาแฟของเราเนี่ยสามารถ ความพิเศษของเราเนี่ยก็คือกาแฟเราเนี่ยคาเฟอีนไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะดื่มวันละสามแก้วสี่แก้วนี่ก็ก็ยังนอนหลับเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องกลัว <laughs> ยังนอนหลับได้อยู่